สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีวันสงกรานต์นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกสนานแคล้วคลาดจากโควิดทุกสายพันธุ์นะครับ ใครกลับต่างจังหวัดก็ขอให้แฮปปี้แฮปปี้นะครับ เดินทางปลอดภัย ช่วงนี้คิดว่าทุกคนคงจะมีความสุขดีนะครับ ได้หยุดอยู่กับครอบครัว แต่สำหรับพี่โดคริสเตียโนโรนัลโดตั้งแต่ย้ายกลับมาแมนยูเที่ยวนี้เนี่ยโอ้โหชีวิตมันไม่ได้อย่างใจนะ หลังสุดถึงขั้นเป็นจำเลยสังคมนะครับ กลายเป็นโรนัลโด้รังแกเด็ก เรื่องของเรื่องเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ามันเกิดขึ้นหลังเกมแมนยูแพ้เอเวอร์ตัน 1-0 เกมนั้นพี่โดเล่นไม่ค่อยดีครับ มันก็น่าหงุดหงิดอยู่แล้วล่ะ แถมโดนเตะเจ็บด้วยแล้วครับหน้าแข้งนี่เป็นโดนเตะจนเป็นแผลเป็นรูเลยหน้าแข้งนี่เป็นรูเลยนะครับ หลังจากจบเกมก็เดินกระโผลกกระเพลกกำลังจะเข้าห้องแต่งตัว เกือบจะเข้าอุโมงค์อยู่แล้วนะ มาเจอเพื่อนก็เปิดแผลให้เพื่อนดู จังหวะนั้นเนี่ยมีเด็กยกมือถือขึ้นมาถ่ายคลิป อยากจะถ่ายให้เห็นแผลโรนัลโด ปรากฏพี่โดไม่ได้มีอารมณ์ร่วมนะครับ ตอนนั้นเจ็บก็เจ็บหงุดหงิดก็หงุดหงิด ยกมือขึ้นปัด ปัดโดนมือเด็ก มือถือเนี่ยร่วงลงพื้นแตกนะครับ ตรงหลังมือของเด็กเนี่ยเป็นรอยแผล ไม่ได้เป็นแผลเป็นรอยช้ำอ่ะ ช้ำเขียวๆอ่ะ แต่ก็เห็นชัดพอสมควรนะครับ เรื่องมันเลวร้ายลงหลังจากมารู้ทีหลังว่าเด็กคนนี้อายุ 14 ชื่อเจคฮาร์ดิง เป็นเด็กพิเศษออทิสติกนะครับ กลายเป็นว่าเฮ้ยโรนัลโดทำร้ายร่างกายเด็กออทิสติก อันนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับ ถามว่าพี่โดตั้งใจไหม อันนี้พูดแบบแฟร์ๆเลยนะ ไม่ได้เข้าใครออกใครนะ คนที่ไปดูคลิปคงจะเห็นว่าโรนัลโดไม่ได้เงยหน้ามอง จังหวะที่ไปตบมือถือร่วงเนี่ย ไม่ได้มองว่าเป็นผู้ใหญ่หรือเด็ก คือถ้าเขาเงยหน้าขึ้นมามองเห็นว่าเป็นเด็กเนี่ยผมว่าโรนัลโดไม่ทำหรอก เพราะพี่โดรักเด็กนะครับ มีลูกเต็มบ้านเนี่ย แล้วก็เวลาเด็กวิ่งลงมาหาในสนามก็กอด อันนี้เห็นชัดว่าพี่โดไม่ได้ปฏิเสธเด็กไม่ได้เกลียดเด็ก แต่ทำลงไปเพราะว่าอารมณ์ชั่ววูบ นี่คือความผิดพลาดข้อที่ 1 ส่วนความผิดพลาดข้อที่ 2 ก็คือ เรื่องของการขอโทษครับท่านผู้ชมครับ ผิดแล้วเนี่ยโอเคพี่โดขอโทษ แต่ขอโทษด้วยการโพสต์ลง IG แล้วก็บอกว่า เอ๊ะ เดี๋ยวจะเชิญน้อง เชิญแม่น้องมาดูแมตช์แมนยูเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ขอโทษฮะท่านผู้ชมครับ แม่แล้วก็เด็กที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยเขาเป็นแฟนบอลเอเวอร์ตันนะ คือพี่โดจะเชิญมาดูแมนยูเพื่อ แล้ววันที่เขาไปดูวันนั้นเขาไปเชียร์เอเวอร์ตันให้เอาชนะแมนยูนะ เพราะฉะนั้นเขาไม่มานะครับ ตรงนี้ถือว่าผิดกาลเทศะแม่เด็กบอกไม่ให้อภัย โกรธมากด้วยความเคารพฮะ คือพี่โดเนี่ย อันนี้เป็นความผิดครั้งที่สอง ผิดแบบนี้เนี่ยเขาต้องไปขอโทษซึ่งหน้า ผมเชื่อว่าถ้าโรนัลโดติดต่อไปหาแม่ลูกคู่นี้ ไปขอโทษต่อหน้าเลยนะบอกเฮ้ยไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ย เรื่องมันไม่น่าจะบานปลาย แต่นี่พลาดนะครับ เหมือนกับไม่ละเอียด ต่อไปนี่ก็ต้องรอกันต่อแหละว่า เรื่องจะถึงขั้นฟ้องร้องหรือเปล่า แต่แม้ว่าเรื่องนี้จะไปถึงขนาดไหนจะจบยังไงนะครับท่านผู้ชมครับสิ่งที่เสียไปแล้วก็คือโรนัลโด้เสียภาพพจน์ แล้วภาพพจน์หรือ image ของเขาเนี่ย มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากเป็นเรื่องใหญ่มากคริสเตียโนโรนัลโดเป็นมนุษย์คนแรกนะครับที่มียอดคนตามโซเชียลมีเดียสูงเกิน500ล้านคน เขาเหมือนมนุษย์ทองคำนะครับจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดเพราะว่า ภาพพจน์ดีมาตลอดเป็นคน nice เป็น family man เป็นคนรักเด็กแต่พอมามีเรื่องนี้เกิดขึ้นเนี่ยโอ้โหมันเสียหายนะครับต้องรอลุ้นนะครับท่านผู้ชมครับว่าโรนัลโดจะแก้ไขสถานการณ์จะแก้ไขวิกฤตชีวิตตัวนี้ต่อไปยังไง โรนัลโดต้องอาศัย ความเป็นโรนัลโดนี่แหละอาศัยความฉลาดความ nice ที่เคยมี ผ่านมันไปให้ได้นะครับท่านผู้ชมครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับอย่าลืม Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามกันผ่านทางแฟนเพจ Facebook แล้วก็ YouTube นะครับเอกราชเต็มหนุ่ยตัวจริงแน่นอนครับมีคลิปมาให้ชมกันเป็นประจำนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ